สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ยในช่องเพื่อนข้างบ้าน โอเคค่ะ วันนี้นะคะเรามาต่อกันสำหรับคลิปนะคะ LANEIGE Weekend with YinWar Special EP 2 นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราดู EP 1 ไปแล้วเนาะอาจจะลงให้เมื่อวานนะคะอ่ะวันนี้เราก็ไปต่อกันที่ EP 2 ซึ่งเขายังอยู่เกาหลีกันอยู่นะคะ วันนี้ไปดูโซสกายนะคะ ตึกสูงอันดับ 5 แต่ผมให้คุณอันจุดๆๆๆนะคะ ไม่รู้ทำอะไรกัน ไปแกล้งอะไรกันอีกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ รอไม่ไหวแล้วไปดู EP 2 พร้อมกันเลยค่ะ
ยังไง
ครับ
แล้วตอนนี้นะฮะเราสองคนและทีมงานเราอยู่ที่
และตอนนี้เอา อยู่ที่ไหน แม่งพูดไม่รู้เรื่องอะไร <laughs> สำหรับคน
Laneige ไง Headquarter นะครับของ South Korea นะครับเกาหลีใต้
นะครับคือตึกของ
ควออ๋อสำเนียงมันต้องแบบควอ
Headquarter
5 4
บอบอ
3 2มา
ฮะ
ไม่ต้องยิ้ม
ครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับผมและตอนนี้เราอยู่ที่ Amore Pacific Headquarter นะครับ
เอ้ยไม่ได้เลยอัพไป
ไม่ได้ อะไรนะ
Headquarter
Quarter Amore Pacific Headquarter ฮะ
สาขาไทย
โอเค
เขาเข้าใจ
100% แปลว่าอะไรมันแปลว่าอะไร
อ่ะงั้นเรามาแปลกันดีกว่า
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ดีมบ็อก
ใช่เขามีกิจกรรมอ่ะพี่ไปค่ะและไอ้สี่อันข้างๆอ่ะ
เนี่ย
เออ
นี่กีฬาวิ่ง
อ๋ออันนี้คือเป็นตึกโอลิมปิก
นี่บอกถึงการแข่งขัน รีบมาแล้วขึ้นยัง
เรายังไป
เขารออยู่พักละ
저 노을빛이 담은 하늘의 색감 이 모든 것을 내가 지면 사라질 거야. 오 너의 하얀 마음에 칠을 해본 다음 사랑에 빠졌어. 오늘은 내
ก็เข้ามาเยี่ยมเยียนตึกนะฮะก็บรรยากาศสวยดีครับผม
แล้วทำไมเราพูดแบบซึมไม่มี energy ไม่มีอะไรเลย
ต้องทำไมอ่ะ
เรารู้สึกไงอยู่ตอนนี้
ดี
บรรยายความรู้สึกที่ได้มาตรงนี้
เป็นเกียรติมากแสงสีเสียงมันสวย
ครั้งหนึ่ง เราเคย มาที่
ได้รักกันเนี่ย
คือไม่ใช่ใครที่ไหนจะเข้ามาได้นะคุณต้องเป็นพนักงานต้องสมัครต้องทำงานมาก่อนแล้วถึงจะเข้ามาในจุดนี้ได้
ใช่ซึ่งคุณตามรอยมาไม่ได้นะมันต้องมีนี่มันต้องมีบัตรพนักงานใช่
ใช่มันต้องมีคีย์การ์ดมีอะไรอย่างนี้ซึ่งความปลอดภัยเนี่ยสูงมาก
ถ้ามึงเป็นเดินมาสุ่มๆเขาจะโดนล็อกตัวยังไง
เขาไม่มาจับคุณอย่างนี้นะคุณมีสิทธิ์หนีเวลาจับอันนี้เขาอย่างนี้เลย อยู่อย่างนั้นไป20ศพแล้วคนจะเข้ามาแบบนึกว่าสถานที่
ไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่ามามั่วๆซั่วๆ
เดี๋ยวมา
แต่ต้องบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่สวยอันดับต้นๆของเกาหลีเลยผมบอกเลยว่าสถานที่คือมันสวยมากคือเขาปลูกต้นไม้บนนี่อันนี้คือไม่ใช่ชั้น1ชั้น2นะครับเป็นชั้นที่สูงมากๆไหมก็สูง
เดี๋ยวมาดู อ่ะมันก็ดีแต่ว่าตามรอยไม่ได้หรอก
ตามรอยไม่ได้
พูดให้ฟังเฉยๆใช่เอาไปเที่ยวกันต่อดีกว่า
ว่าที่นี่มันสวยจริงๆไปเที่ยวกันต่อดีกว่าฮะ
저 노을빛이 담은 하늘의 색감 이 모든 것을 내가 지면 사라질 거야. 오 너의 하얀 마음에 칠을 해본 다음 사랑에 빠졌어.
และตอนนี้เราอยู่ที่
ใช่เลยครับโซสกายนะฮะไปดูวิวไปแบบเสพความเสียวสักหน่อยว่ามันสูงมันอะไรยังไงขนาดไหน
เสียความเสียว
ครับผม
อย่างคนที่ชอบเรื่องเสียวๆไหม
ที่สุดอย่างที่สุดไม่ว่าจะเป็นเล่นเครื่องเล่นหรือว่าจะเป็นแบบไปอยู่ที่สูงหรือว่าจะเป็นจุดสูงสุดยอดผมชอบอะไรเสียวๆสูงๆ
อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไปวัดความเสียวแล้วว่าเสียวขนาดไหน
ปกติใครกลัวความสูง
ผมดิ
ผมกลัวความเตี้ยไม่ใช่ความสูงแบบไปอยู่ที่แบบชั้นหนึ่งเนี่ยผมแบบ
ขาเราจะเป็นอาการเราจะเป็นยังไง
มือไม้แบบ เดินไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดสูงแบบ100ชั้นอะไรเงี้ยแบบ
มันห้าวมันห้าวห้าวดอง
ไปดูข้างบนกันดีกว่า
อุ้ยเดินเบียดไหลอะแกอุ้ยมึงโอ้ so feel ดีมากอ้า เฮ้ย ดูพวกนี้สิ
เออเนียนๆ
อารมณ์มันโรแมนติกอะ โรแมนติกอะแบบ
แอบแขนโดนกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โดนนิดๆพอไงเดี๋ยวคนรู้อ๋อถึงแล้วโซสกายโซสกายสูงสูงเสียวๆอ่ะเดี๋ยวเราจะโพสท่ากันแล้วนะฮะท่าที่เราเลือกใช้ก็คือ
ยังไงอะ
ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปชั้น120กันนะฮะพนันกันไหมว่าข้างบนอะไม่มีที่ให้เราถ่าย
อาจจะมีนิดนึง
อาจจะแบบ
งั้นเราก็ต้องอยู่อย่างนี้
โอ้น่า
คนเยอะจริงน่าจะเป็นแลนด์มาร์ค120ชั้นสูงอยู่นะ
ไม่ชั้นละเท่านี้อันนี้คือชั้นหนึ่ง120ก็น่าจะประมาณแบบ
เรารอเปิดเข้าห้องไปก็คือถึงแล้วไม่ได้ขึ้นลิฟต์
ใช่ประมาณนั้นขึ้นบันไดประมาณ3ก้าว
โอเคตามนั้น
ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นชมวิวแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้ดู Present Station คุณรู้ไหมว่าแรงบันดาลใจของตึกนี้มาจากอะไร
จากอะไร
รูปทรงพู่กัน เราได้ดูไหมที่มันเป็นแบบว่าตอนแรกเป็นวัฒนธรรมยุคเก่าแล้วก็แบบเขาใช้พู่กันในการขีดเขียนอะไรต่างๆ แล้วก็จุ่มออกมาแล้วมันก็ไปประจบกับการเป็นตึกอันนั้นกูเพิ่งรู้ว่ามันเป็นมาจากรูปทรงพู่กันก็นึกว่าแม่งอะไรวะ
นี่คือคนที่นั่งดูวิเคราะห์ส่วนกูคือคนที่นั่งดูแล้วแบบ จะต้องตบมือตรงไหนอ่ะ มันมีคนสองแบบอ่ะ
<laughs> แล้วตึกนี้เป็นตึกอันดับ5ตึกที่สูงที่สุดของโลกนะครับ
แล้วเป็นอันดับ3ใช่ไหมในการแบบชมวิวผังเมืองที่นี่
ใช่ครับแต่ว่ามีเอ๊ะในใจใช่ไหมคุณก็เอ๊ะในใจว่ามันมีอยู่ทั้งหมด123ชั้น
ใช่ ทำไมกูต้องอยู่ชั้นเนี้ย
ทำไมไม่เอา123ไปเลย
สูงสุดก็มี
เออ
อ๋อเขามีให้ดูรอบๆได้อีกเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน
อ๋อ โอเคครับ
เสียวไหมพ่อ
지구 반 바퀴 돌고 내 옆자리 찾
กลัวผู้ไม่เคยกลัวอะไร
ร่างกายมันบ่งบอก
ต้องได้เงินกี่ล้านอะถึงจะไปสกายไดวิ่งอะ
งั้นก็ซื้อผมไม่ได้หรอก
หรอไม่ได้เหรอ10 ล้าน
โอ้โหผมไปตั้งแต่5แล้วพี่
인형이야 쓸데없는 의미 부여야. 좋아하는 걸 하면 다 행복할 거라 했지만 You ask me why I do what I do and I'm like oh my my.
สูงมาก
เสียวว่า
เสียวเวอร์
ทำไมอะมันตื่นมันตกใจอะไร
มันแบบ
มันมือเปียกเหรอ
มันเปียกอะเปียกอะไรดิ
เราจับมือเขาดิมือเปียกเปล่า
를 해본 다음 사랑에 빠졌어. 오늘은
เขาเตือนว่าอย่ายืนเยอะเขาเตือนเมื่อกี้เขาเตือนอยู่
ไม่ใช่ ต้องอยู่ตรงนี้แล้วนะ
วันนี้มันได้รู้สึกปลอดภัยละ
ลองกระโดดให้ดูหน่อย
เออลองดิ
อย่างเงี้ย
นี่มันทำได้
แล้วลงแบบเบาๆด้วยให้มันรู้แบบ ลดแรงกระแทกได้มากที่สุด อ่ะแต่ว่าที่เราอยู่ตรงนี้มันยังเสียวไม่พอนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ที่มันเสียวกว่าเดิม
เฮ้ยมันมีเสียวกว่านี้ด้วย
มันจะมีเสียวกว่านี้อีก
เสียวยังไงอะ
ยังไงอะ
<laughs> นิสัยอ่ะ
อ่ะเรามาที่เสียวยิ่งขึ้นดีกว่า
คือเมื่อกี้มันเสียวไม่พอไงเราต้องมา
เสียวไม่พอแล้ว
ไม่พอ
เสียงสั่นแล้ว
มันแบบ
มันมือเปียกเหรอ
มันเปียกอะเปียกอะไรดิ เราต้องมาเสียวยิ่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่นี่เลยครับ
นั่นก็คือ
Lotte World นะครับ Adventure
Adventure ครับผมรูปลักษณ์ภายนอกมันอาจจะดูเด็กๆแต่เขาเคลมว่าเครื่องเล่นเนี่ยมันเสียวเวอร์
อย่างเช่นอะไรเครื่องเล่นที่ว่าเสียว
คือเขาจะเอาอย่างงี้คือให้เราอะไปยืนอยู่ตรงที่ที่สูงๆอะแล้วก็มัดคอ แล้วก็โดดลงมาเหมือนบันจี้จัมป์ปกติมันเขามัดขาแต่เนี้ยเป็นมัดคอ
ของมันคอแล้วมันก็มีเครื่องเล่นแบบยืนแล้วก็เอาแอปเปิลวาง
แล้วก็
แล้วเขาก็ยิงธนู
เรากลับไหม เรากลับไหม
นั่น
เรามาถึงที่แล้วอ่ะมันก็ต้องเล่นแบบนั้น เรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่เราเข้าไปมันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าว่ามันจะ
มันจะอ่อมไหม
อ่อมหรือว่ามันก็ไม่เท่าไหร่หรือว่ามันจะเสียวจริงๆอย่างที่เขาว่ากันหรือว่ามันจะสนุกตามไปดูกันเลยเพื่อนๆน้องๆ แต่ว่าคนคึกคืนนะ
คือคืนจริงแล้วเขาใส่ชุดนักเรียนกันเต็มเลยอ่ะ
ก็มีอะไรน่าสนใจเยอะอยู่ครับแต่เสียวแรกวะเลเวล1ก็มาหมุนหน่อย
เดี๋ยวป่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวสุด
อุ้ยน่ารักอ่ะ
กูทำตัวเป็นช่างกล้องด้วยตอนนี้
ตอนนี้นะครับเราก็ออกมาอยู่ข้างนอกของนี่แล้วลอตเต้เราจะมาดูครับว่าเครื่องเล่นเสียวๆเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเราขอเครื่องเล่นที่เสียวที่สุดนะครับเอามาที่แบบมันที่สุดสูงที่สุดหวาดเสียวที่สุด
ยินอยากเล่นอะไรวะอยากเล่นอะไร
ได้หมดเลยแต่ดรอป
ได้ดรอปไหม
ไม่เล่น
แล้วคุณจะพบว่ามันนะ
มันทรมานอ่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ไปเล่นอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆม้าหมุนไหม
อันนี้ง่ายสุดแล้วอันนี้ง่ายสุดคือขึ้นแล้วก็ลง
ต้องเล่นทุกคนค่ะอย่ากลัวค่ะ
กลัวค่ะอันนี้ไม่ได้เลยค่ะหัวใจวายค่ะเลยแล้วค่ะมึงเล่นไปแหละสองคนให้มันฟิวๆไปครั้งหนึ่งในชีวิต
ให้ดูตัวอย่างก่อนให้ดูตัวอย่างนิดนึงแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเล่นหรือไม่เล่น
เล่น
ไม่เล่นอ่ะไม่เล่นไม่เล่นมันสูงอ่ะไอ้บ้าเอ้ย
มันก็จบแป๊บเดียว
ไม่เล่นไม่เล่นอันไหนก็ได้นี่ก็ได้
อันนี้ได้
มึงสองคนเล่นค่ะตากล้องขึ้น
ตากล้องก็ต้องเล่น
ไปไม่ได้กล้องมันขึ้นไม่ได้
ไปสองคนเล่นรู้เรื่องจบไปต่อคิว
โอ้ยสงสารหยินน่ะ
คือเมื่อกี้เราก็คิดว่ามันน่ากลัวนะแต่ขึ้นไปแล้วหล่นลงมามันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเนี่ย
มันคือความสนุก
ความเสียวเราเปลี่ยน mindset แล้วว่ามันสนุกเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
สำหรับใครที่หลงรักในความเสียวความสนุกอย่างเงี้ยผมแนะนำที่นี่เลย Lotte World ก็มาเที่ยวกันได้แล้วก็มาเนี่ยเดินเล่นมันก็ถือว่าบรรยากาศดี
ๆใช่แบบยิ่งอากาศดีๆมาเที่ยวกับคนรู้ใจอะไรใดๆก็ถือว่าทำให้แบบทุกอย่างมันดีไปหมด
เครื่องเล่นเนี่ยที่สุดเลย
แต่ว่าจะต่อแถวยาวนิดนึงก็มาในวันธรรมดาอย่ามาศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อนี่คือเราขึ้นเล่นกันหมดแล้วใช่ป่ะ
โอ้โหครบอะกว่าจะเสร็จอะใช้เวลานานมาก
กล้องมันซูมได้มันมองไม่เห็นมึงใช่ป่ะ
ไม่เขาซูมเห็นอยู่เป็นหน้าเรา
สามารถมาตามรอยพวกเราได้นะฮะเราก็ทำไว้ดูแล้ว EP หน้าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงก็
รอติดตาม
รอดูเลยครับ
เกาหลีอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะไปไหนก็รอติดตามได้เลย
จะจบแล้วเหรอ
ก็อยู่แล้วอากาศมันเย็นนะเรายังอยู่เราจะซื้ออะไรหลายๆตัว
แต่ใส่เสื้อยืดตัวนี้ด้วย
เฮ้ยคนเริ่มหันมามองกูต้องออกจากความโดดเด่นไปเป็นช่างกล้อง
อ้าว
ไอ้นี่ดาราไอ้นี่ดารา
เนอะ
ดารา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 
งงแล้วงงแล้ว
เขางงแล้วกูแบบ
แล้วมึงจะถ่ายกูทำเหี้ยอะไร
ไอ้นี่เนียนนะเขาดูไม่ออกบางทีแค่เราจะทำให้เขารู้ว่าไอ้เนี่ยไม่ใช่คนปกติเพราะเขาจะเริ่มผ่านมามองอะ
มันมีอะไรบ้างอะ
เขาจะดูออกว่าไอ้เฉพาะไอ้นี่ไม่ปกติ อย่ามาทำหน้าตาอย่างนี้ได้ปะ
อย่ามาทำหน้าตายังไง
อย่ามาทำหน้าตาอย่างนี้ได้ปะ
น่ารักอ่ะ
มึงพอได้แล้ว
เฮ้ย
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 ฮัลโหล เขาเรียกซักกี้อะซักกี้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 รู้จัก
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like
ไปดิอย่ายอมดิ
มันอายคน
He is a dancer ไป
Battle
So you gonna bat
Yeah battle
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit.
ไปไปมึง
ขายชิบหายเลยขายหน้า
Is so vacant. I don't hear shit.
เจอเขาหนีนะ
เฮ้ยเมื่อคนเริ่มมองกูมีอาวุธละ คนเริ่มมอง
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Laneige Weekend YinWar with YinWar นะคะ Special EP 2 เนาะก็คือยังอยู่ที่เกาหลี แล้วก็น้องหยินก็ยังพูดว่า EP หน้าก็ยังอยู่เกาหลี น่าจะมีเทปของเกาหลีหลาย ๆ เทปอยู่นะคะวันนี้ก็สนุกนะคะ ก็มีไปเที่ยวอะไรอะ อะไรนะอะไรนะ ที่เป็นโอลิมปิกใช่ไหมที่แบบศูนย์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป Seoul Sky นะคะ แล้วก็ไป Lotte World เนาะก็เป็นที่ที่ค่อนข้าง Seoul Sky กับ Lotte World ก็เป็นที่ที่แบบไปก็ต้องไปเช็คอินกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า EP ต่อไปเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนในเกาหลีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้หวังว่าเพื่อนจะ happy นะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า บ๊ายบาย